สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ผมชื่อจำลองทนชูผล
อ่า
อยู่หมู่สิบสองตำบลนางลือ
นางลือ
ครับบ้านวังเคียนอำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดชัยนาท
ชัยนาท
ครับ
อ๋อคุณลุงปลูกข้าวทั้งหมดนี่เห็นว่าหลายแปลงเลยใช่ไหมครับ
ครับหลายแปลง
แล้วเอาโฟทีมาทดลองกับแปลงกี่ไร่ครับ
แปลงสามสิบไร่
หว่านเมื่อไหร่หว่านเมื่อไหร่
ดำวันที่ยี่สิบ
เมษา
ยี่สิบเอ็ด
อ่า
เออ
ประมาณเมษาไหม
ครับยี่สิบเอ็ดเมษา
ยี่สิบเอ็ดเมษาหว่านข้าวแล้ว
วันดำวันดำวันดำ
อ่านาดำ
วันดำ ครับ
ดำไปปุ๊บก็เริ่มใช้ โฟร์ ที เลยแล้วก็มาเกี่ยวล่าสุดคือหนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เมษามาจนถึงสิงหานะครับปีนี้หลายคนจะรู้เลยว่าแล้งมากของคุณลุงเจอไหมแล้ง
โอ้โห
แล้งไหม
สุดยอดเลยแรง สุดยอด
เคยเห็นแล้งอย่างนี้มาก่อนไหม
โอ้โหไม่มีแรงต้นตะเดาตายต้นมะม่วงตายเลยเห็นไหมนั่นน่ะ
โอ้ยมะม่วงตายเลยเนี่ยแล้งจน
นะความแรงอ่ะ
คุณลุงปลูกข้าวสายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์ เอ็ม จี หนึ่ง
คุณลุงปลูกข้าวสามสิบไร่ในอดีตเนี่ยใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะไหมครับ
เมื่อครั้งที่ปลูกทีแล้วเนี่ยใช้เยอะใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะ
ประมาณประมาณ
ประมาณถ้าปุ๋ยก็ ฤดูหนึ่งคราวหนึ่งก็สามสิบห้าลูกอ่ะ
ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้า
ยาฆ่านั่นโอ้โหใช้เยอะ
เป็นเงินประมาณเท่าไหร่
มันปกติจะสี่ทีครั้งใช่ไหม
ฉีดสี่ครั้ง
สี่ครั้งครั้งหนึ่งห้าพันกว่าบาท
ห้าสี่ก็ยี่สิบเท่ากับว่าทำนารุ่นหนึ่งก็สองหมื่นแล้วค่ายา
รา รา ครับราคาจ้างฉีดอีกไร่ละห้าสิบบาทอีกครับ
โอ้โหสามห้าสิบห้าซัดไปอีกพันห้า
นะ
เบ็ดเสร็จก็คือเกือบสามหมื่นนะ
ใช่
ครั้งเนี้ยคุณพี่ตัดสินใจยังไงถึงไปเอา โฟร์ ที มาใช้ครับ
ที่ว่าเห็นดีเนี่ย
อืม
เขาทำแปลงอยู่กับผม
อ่า
เห็นว่าเขาข้าวเขาว่าได้ดีได้ดีทุกคราวทุกคราว
สวย อ่า
แล้วผมก็อยากจะใช้มั่งเผื่อจะได้ดีอย่างเขา
แล้วตื่นเต้นไหมตอนเห็นซองเล็กๆครั้งแรกเนี่ย
อืมมันก็ยังไว้มันจะได้ผลอะไรหรือเปล่าว่ากันนิดเดียวเท่านั้น
ฉีดไปกี่ครั้ง
ผมฉีดไปสามครั้ง
ฉีดไปสามครั้งครั้งละกี่ซอง
สองครึ่ง
ตอนนั้น รวมทั้งหมดฉีดไปสามครั้ง
สามครั้ง
ก็ตกประมาณห้าซอง โดยเฉลี่ยตัวเลขกลมๆ
อ่าโดยเฉลี่ยห้าซอง
ห้าซองนะครับ ซองละหกร้อยหกห้าก็สามสิบ ถูกไหมประมาณผมคิดผมคิดตัวเลขกลมๆนะครับซองละหกร้อยหกห้าสามสิบก็ประมาณสามพันบาท สามสิบไร่คุณพี่ลดปุ๋ยไปกี่ลูก
สามสิบไร่ลดปุ๋ยไปสิบลูก
สิบลูกปุ๋ยลูกเท่าไหร่
ปุ๋ยลูกละหกร้อยกว่าบาท
สิบลูกก็เป็นเงินหกพันแล้ว
ครับ
แล้วก็ประหยัดค่ายาไปประมาณสามหมื่น
ครับ
สามสิบไร่ปกติได้ประมาณสามสิบเกวียน เก่งสุดเลยปีไหนอัดปุ๋ยก็ได้เฉลี่ยเมื่อกี้คุณพี่เล่าให้ฟังว่าน่าจะได้ประมาณไม่เกินสามสิบห้าเกวียน เปิดใจครั้งแรกใช้ โฟร์ ที ฉีดไปสามครั้งเกี่ยวข้าวได้เท่าไหร่ครับ
เกี่ยวข้าวได้สามสิบแปดเกวียน สี่สิบหกถัง
สามสิบแปด เกวียน สี่สิบหก ถังนี่นะครับ ใบประทวนใบขายข้าวอยู่กับมือผมนี่นะฮะ เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์เลยใช่ไหม
เยอะ
พี่ทำข้าวมากี่ปี
แปลงนี้ทำมาตกยี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ทำนาแปลงนี้มาเพิ่งได้มากเนี่ยที่สุดในแปลง
ตื่นเต้นกันทั้งบ้านไหมครับพี่
โอ้โหลือกันทั้งตำบล
ลือทั้งตำบลเลย <laughs> ตายกลายเป็นดาราดังไปแล้วนะครับ ประหยัดปุ๋ย หกพัน ประหยัดยาพร้อมค่าฉีดไปประมาณ สองถึงสามหมื่น บาท ลงทุนการใช้โฟร์ทีเพียงสามซอง สามถึงสี่ อ่ะ ห้าซองนะครับ ประมาณ สามพัน บาทเอง แล้วแถมยังได้ข้าวเพิ่มนะครับ จาก สามสิบ เกวียน นะฮะ เป็น สามสิบแปดจุดสี่ เกวียนเท่าไหร่
ผมขายข้าวพันไปเกียร์ละหมื่น
แค่เกวียนละหมื่นนะครับ ปีนี้ทำทุกอย่างคล้ายๆเหมือนเดิมเลย ดูแลข้าวเหมือนเดิม สายพันธุ์เดิม พื้นที่เดิม ลดปุ๋ย ลดการฉีดยา ฉีดแค่ โฟร์ที ก็มีเงินเพิ่มในกระเป๋าถึงแสนไหมครับ
ถึง
ถึงเหรอฮะ
ถึง
มีอะไรจะบอกกับผู้ชมทางบ้านนี่ครับว่าทำแบบลุงเถอะ แล้วจะได้มีเงินเก็บเหมือนคุณลุงที่นางลือชัยนาทบอกพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยครับ ฝากบอกเลยครับ
ใช้ใช้ใช้โฟทีดีกว่า
ตัวนี้นะ
เนี่ยตัวเนี้ย
อ่า
แล้วข้าวจะได้เพิ่มปุ๋ยยาจะลด เราก็มียังมีเงินเหลือที่จะเก็บ ไว้ซื้อน้ำมันเติมดึงน้ำต่อไปได้อีก
<laughs> เพราะมันแรงอะเนาะ
โอ้โห
โอ้ยแรงสุดๆ
สุดยอดสุดยอด
วันนี้ทีมงานโฟทีขอบพระคุณคุณพี่มากครับ ที่ให้เรามาเยี่ยมชมแปลงนาของพี่ขอบพระคุณครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ